สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพอทางช่องกระกันแฟนเฟซสาวลาวคือเก่าเนาะก็สบายดีหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบิร์สฟูทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นอัน เอฟ ซี ทั้งพังลาวแล้วก็พังไทยสาวกอก็ขอกราบสบายดีเด้อพี่น้อง
เทวดาโอ้โห
อันนั้นเนาะกะ
เอามาซะมา
สาวกอกะบ่ได้เอาคลิปลงประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วเนาะพี่น้องกะมื้อนี้สิมาอันเอาคลิปลงเนาะพี่น้องกะมื้อนี้สิมาเฮ็ดพันปลากินหั่นแหละพี่น้องกะย่านทุกคนลืมสาวกอกะเด้ออันมื้อนี้สิมาเปิดคลิปเนาะก็เนื่องจากว่าที่สาวกอบ่ได้เอาคลิปลงมันกะคือฮู้อันไหนเนาะพี่น้องว่าเน็ตมันกะสองมื้อมันกะเบิดหั้นนะมันกะเปลืองแน่สาวกอก็เลยแบบโดนๆจังไดเอาคลิปลงเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องกะ
อ่า
กำลังจัดผักเนาะสิวันนี้เฮ็ดพันข้าวปุ้นกินพี่น้องผักเต็มกระตาดผักผักปลูกเองเลยนี่ปลอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะแม่เรากำลังเฮ็ดแจ่วอยู่พี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องอันแม่ทอก็กะอันเฮ็ดแจ่วแล้วแล้วกันกำลังสิกินจิกปลามีข้าวปุ้นแล้วก็น้ำแจ่วผักสลัดผักหอมผักอันให้เนาะพี่น้องผักหลายอย่าง
สบายดี
สบายดี
อืมน่าไม่ใช่บอ
<laughs> สบายดีมื้อนี้น้องต้อเพิ่นก็สิมาพากินอันพ่อแม่พี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องกินพันปลาเด้อพี่น้องมาเด้อกินอันข้าวแลงนำกันเนาะอาหารแลงของสาวกอน้องต้อมื้อนี้แซ่บบ่พอ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาเลิกกินพันกับปวดน้ำกันเด้อมาจะขูทุกคนอ่ะ
อีแม่เรากิน <laughs> แซ่บบ่แม่
มาเลยมาเลยแซ่บแซ่บท่านขปุ้นมาเนี่ย
เฮ็ดพันข้าวปุ้นกินเนาะพี่น้องสิว่า
พักก็หลายอย่างอยู่
สรุปดำหน้าแล้วก็ว่าหลายเนาะพี่น้อง
อืมผักสลัดปลูกธรรมศาสตร์พุ่นขี้แกบพุ่นเพื่อง
ผักที่สาวกอปลูกเบิ่งหันแหละพี่น้องที่อันนั้นถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเนาะตอนนี้มันก็งามใหญ่เด้อเดี๋ยวมื้อหน้าสิไปถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องข้าวปุ้นก็ย่างหลายปลาซื้อ
บ่ยังได้จังได๋ว่าทันได้กิน
<laughs> ซื้อปลาพี่น้องปลากะแพงแพงโลเศร้าหกพันโลหนึ่งได้โตหนึ่งโลเศร้าหกแล้วมันขึ้นมามาพี่น้องกินพันปลานำกันเด้อบัดนี้เด้อสาวกอกะสิอันมาพากินเนาะกินพันปลาแหละพี่น้องแซ่บๆนำกันต่อเพิ่นแซ่บแฮงแจ่วเพิ่นหันต่างหมู่อีกแล้วแจ่วเพิ่นเพิ่นบ่กินมักถั่วดินบ่จักแนวแซ่บอีกแล้วถ้าตอนี่ อุ้ยแซ่บบ่ <laughs> อยู่โปะแถมก่อยเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินพันข้าวปุ้นเนาะสาวกอกับกำลังลงมือ ลงมือได้มือหนึ่ง บ่เห็นน้องต่อจ้ะ
แมว
เด้อพี่น้องมามามา
สิโลกเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง
ดำนะ เกี่ยวเขาอีกซะเหอะ ผักหอมพี่น้อง แซ่บแซ่บได้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มุจุ เอาเขียงออกบอดถูกเขียงปลาเนี่ย
สมันยังแดงอยู่ตรงนี้
ผักใบมักใหญ่
อีสู
เนาะ
แถมบอก
นกกา อย่าซ่องสอบ
อืม
อีแม่ใส่เงินกว่าหาพันดีใจ
เอา อ้าวก็ดีใจแล้วก็ได้เงินหาพัน
แล้วจังมา ก็จะได้เงินพะรุ เงินอย่างเงี้ยแม่จ้างพะรุกะสองสอบคอยสองสอบมา
ไหนดี
อะไรนี้สองสอบถึงไปกินโรงเรียนมันที่หา
อืมแซ่บคักพี่น้องแซ่บคัก
เสียงค่ะ
แซ่บคักแซ่บคักแซ่บคัก
นั่งอยู่คล้องความคล้องเฮ็ดแบบงานอยู่
โอ้ยถ่าย
โอ้เบิ่งนะ เนี่ย
โอ้ย
เอามันทำ
น้องโตเพิ่นก็ไปดักหลีกินอยู่แจเพิ่นพี่น้อง
ตอบใหญ่อันนี้อู้อู้
ผักมันใหญ่ก็เลยห่อใหญ่พี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านเช้า
จุดยาเท้า แซ่บๆคักๆพี่น้องเอ้ย ต่อ
โดดหัวมากวะ
กินข้าว
มันจะพีก็ไม่ที่หาตอนปลาก่อน
อือคนละครึ่งเลยนี่ หลายหัวมัน
มันบอกถือ
แซ่บบ่น้องต๊อ แซ่บบ่แซ่บบ่ เอาให้ทำหน่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ้าง
เบิ่งบ่เบิ่งบ่ ทำหนวดพี่น้อง
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ทำยังไง
แซ่บคักบ่ <laughs> แซ่บคักคนว่าพี่น้อง
จนปากบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเกือบแค้นพี่น้องเอ้ยมึงยานี่
เฮ็ดคำใหญ่ได้บ่ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากินเฮ็ดเฮ็ดพันปลากิน พอแล้วก็แซ่บแห้ง น้องตอก็แห้งแสบแห้งเบิดแต่บ่แจ่วค่ะ
บ่ โอ้ยเจียวเครื่องถั่วเกือบเบิดพี่น้อง พี่พันในคำใหญ่ๆเบิ่งอีกจักบาท เบิ่งเด้อ
ข่อยหันอิ่มแล้วพี่น้องข่อยกินบ่หลาย
ลดความอ้วนว่าซะ
ลดความอ้วนวะ <laughs> ระวังแขน
อืมอืมอืม อืมปลาเนาะ ปลา
ของกู
<laughs> อีปะ
ดูกันหมด
พอพี่น้อง
อีพ่อเห็นยัง
เอาคำจุโจมเลยพี่น้องเอ้ยพอฮะ พอคำจุโจมเลยพอเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม
เอาทางดัง
แซ่บแซ่บ โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพากินพากินพันปลายามแลงแหละพี่น้องเนาะกะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกะอิ่มแล้วซะก็ก็อิ่มแล้วยังแต่พ่อกับแม่เนาะกะ
มาทันอีอยู่
<laughs> สำหรับคลิปนี้กะสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปซาวกอแน่เนาะพี่น้องกะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะเนาะพี่น้องว่าสาวกอสิเฮ็ดคลิปหยังอีกเนาะกะดนๆจังไดเอาคลิปลงหั่นแหละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะขอขอบใจเด้อบ๊ายบาย